เปิดคลิปชีวิต LISA ที่เกาหลี บอดี้การ์ดไม่ห่างตัว สมกับความทรงอิทธิพล ต้องยอมกับความปัง ความฮอตเกินต้านทานของเธอจริงๆสำหรับ LISA Blackpink เรียกว่าจะหยิบจะจับอะไรเป็นอันได้รับความสนใจ และปังปุริเย่แทบทั้งสิ้น วันนี้ขอพาไปอัปเดตอีกหนึ่งความฮอตของเธอบนแพลตฟอร์มอินสตาแกรมที่ตอนนี้ความสวยน่ารัก และสไตล์สุดโดดเด่น พาให้ปังแบบเกินต้านทานจนตอนนี้ ไอ จี LISA มียอดผู้ติดตามถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนแล้ว เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกตัวจริง และเพราะชื่อเสียงความมีอิทธิพลที่นับวันก็ยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆความห่วงของ วาย จี ต้นสังกัดและที่มีต่อ LISA และสาวๆ BLACPINK ก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เห็นได้จากคลิปล่าสุดที่แชร์กันว่อนกับโมเมนต์ LISA เข้าตึกบริษัทที่มีบอดี้การ์ดหลายคนคอย ตามประกบดูแลไม่ห่างตัว สมกับที่เป็นลูกรักลูกหวงของ วาย จี มากๆ